สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาเตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อจะ จุดเตานะครับ อุปกรณ์กะ บ่มีหยังหลายครับกะ เหมือนกับที่ว่าเฮาก่อไฟปกตินะครับก็มี ถ่านแล้วก็ เศษไม้นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ ครับแก๊สนะครับสำหรับจุดนะครับ ขั้นตอนการจุดนะครับเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดให้เบิ่งละเอียดนะครับ คลิปนี้จะเป็นช็อตแค่นะครับ การจุดให้เบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้ไฟลุกท่วมท่อแกนกลางนะครับ จะเฮ็ดให้มัน สั้นๆแล้วก็ให้มันละเอียดขึ้นนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี เห็นจะได้เฮ็ดนำนะครับ แล้วก็จะได้เฮ็ดถูกต้องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับแอดจะจุดถ่านก่อนนะครับ เมื่อถ่านติดนะครับแอดจะใส่พัดลมเป่านะครับ เมื่อถ่านลุกติดดีแล้วแบบนี้นะครับ แอดจะเอาเข้าไปในเตาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเตาของแอดมันลึกนะครับ ต้องจุดข้างนอกแบบนี้นะครับ แล้วก็พัดต่อนะครับ พัดต่ออยู่ ช่วงนี้นะครับใช้เวลาอยู่ สิบยี่สิบนาทีนะครับจนให้ ไฟถ่านของเราติดรุนแรงนะครับแล้วก็ให้เตามันร้อนนะครับ นะครับสาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้ก็เพราะว่านะครับ ตอน ที่ว่าเราเอาฟืนใส่นะครับเป็นฟืนน้อยนะครับ มันก็จะได้ลุกติดดีนะครับ ถ้าเราบ่ อุ่นเตาให้มันร้อนๆนะครับมันจะติดยากแล้วก็จะเกิดควันนะครับ อันนี้คือเทคนิคหนึ่งนะครับที่แอดได้บอกนะครับ เดี๋ยวเวลาไฟลุกแห้งๆเดี๋ยวค่อยมาอัปโหลดให้เบิ่งนะครับ เอฟ ซี จะเห็นได้ว่านะครับ หลังจากที่ว่าแอดจุดเศษถ่านนะครับ ได้ระยะ รุนแรงแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งใกล้ๆครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือถ่านนะครับ นะครับ เฮ็ดให้รุนแรงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ เศษไม้น้อยๆนะครับแบบที่แอดเคยสอนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เห็นบ่ครับพอใส่ไปนะครับมันจะลุกทันทีเลยนะครับ ใส่ไปหลายๆนะครับ ข้างบนจะเป็นลักษณะดังพึบๆพึบๆขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ว่า แอดได้เอาเศษไม้น้อยๆนะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วที่นี่เราก็เพิ่ม ไม้ใหญ่เลยนะครับเพราะว่ารุนแรงแล้วนะครับ ครั้งนี้แอดจะได้ใส่ไม้พาเลทนะครับ เรา เอฟ ซี กับเบิงนะครับท่อแกนกลางนะครับ อันนี้เป็นการจุดเริ่มต้นนะครับ ให้ เอฟ ซี เฮ็ดแบบนี้นะครับ รอจังหวะให้ ไหม้ดีก่อนนะครับ ลุกติดดีแล้วนะครับเห็นปะ เขาจะติดแห้งเลยนะครับ เขาก็เพิ่ม เพิ่มเข้าไปพอใดนะครับ ไฟก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอให้ไฟข้างล่างนี่ลุกดีแล้วนะครับ แล้วแอดก็จะกระตุ้นนะครับกระตุ้นท่อแกนกลางนะครับ โดยเฮ้า ใส่ไม้นะครับน้อยๆแบบนี้นะครับกระตุ้นขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวรอรอสักครู่นะครับ ครับ หลังจากที่ว่า เฮาจุดไฟ รุนแรงแล้วนะครับเดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งไกลๆนะครับอันนี้เฉพาะ เฉพาะไฟข้างล่างนี่นะครับ นะครับ เขาลุกใหม่รุนแรงขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับเห็นบ่ ถ้าถ้าเฮา เฮ็ดได้ในจุดข้างล่างนี่นะครับรุนแรงแบบนี้นะครับ ท่อแกนกลางนะครับบางที่เฮาก็บ่ต้องเลี่ยงนะครับนะครับถ้าเกิดเขาได้พุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้แอดบ่ได้เลี่ยงท่อแกนกลางเลยนะครับบ่ได้เอาฟืนใส่นะครับ ถ้าเราต้องการความรุนแรงนะครับเราก็ใส่เข้าไปอีกนะครับแบบนี้นะครับเพิ่ม นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่า รุนแรงนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเพียงการจุดไฟนะครับ ช่วงแรกเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้แอดเอาไม้ที่ว่ามันเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์นะครับ มันจะมีควันแน่นะครับ อีกจักหน่อยก็หายไปนะครับ เพราะว่าเขาได้ลุกติดดีแล้วนะครับ แบบนี้นะครับครับ ให้หาประเภทไม้เฟอร์นิเจอร์นะครับ แบบนี้ที่แอดเอาใส่ลงไปนะครับ มันจะลุกแล้วก็รุนแรงนะครับนะครับ ถ้าเป็นไม้ข้างล่างนี่ก็เป็นไม้พาเลทไม้อหย่างมันจะลุกดีแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ จุดที่แอดเฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับ ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากนะครับเฮ็ดไปตามขั้นตอนที่ว่าแอดบอกนะครับ ครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จุดไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณสองชั่วโมงนะครับ แล้วแก๊สเขาก็จะมานะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือจุดไฟช่วงแรกนะครับ แอดจะเฮ็ดช็อตสั้นๆนะครับ ก็แค่นี้นะครับ แอดจะสรุปอีกเทื่อนึงนะครับ ก็คือเฮาเผาช่วงนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ ประมาณสองชั่วโมง แก๊สก็จะมาทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ